ตอนนี้ เรากำลังขึ้นสู่ เนินมรณะ ซึ่งเป็นเนินสุดท้าย ก่อนที่จะขึ้นไปบน ลานสน อุทยานแห่งชาติ ภูสอยดาว แต่เนื่องจาก น้ำในกระติกตอนนี้หมดแล้ว ประกอบกับ ขาเป็นตะคริว นิดหน่อย วิวทิวทัศน์ก็ ถือว่าใช้ได้ทีเดียว กับการมาในครั้งนี้ เชิญครับ นี่คือบรรดาลูกหาบที่ทางเรา จ้างขึ้นมานะฮะ พวกเขาก็จะคิด กิโลกรัมละยี่สิบบาทในการขนสัมภาระของเราขึ้นมา ถ้ามีน้ำใจมากจริงไอ้นั่นหิวน้ำแล้ว ขอบคุณครับ